I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black.
ตาย สอง
I'm the party type.
โอ้งแล้วผมหยิบโจ๊กเกอร์ส่วนทางเอลสุมันเจอผมแน่ บอกเลยว่าถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบเอลสุเราเอาโจ๊กเกอร์หรือว่าสจวตเนี่ยมาแก้ได้เลยนะเพราะว่า skill 2ของเราเนี่ยมันสามารถกัน skill กายภาพได้นะครับผมมันจังหวะที่มันซูมเราเนี่ยเราก็กด skill 2ง่ายๆครับผมเนี่ยเวลาเลือกตัวก็จะเลือกตัวมาแก้ประมาณนี้เลยนะครับฮะ นายอน offlane อ๋อเพิ่งปรับใหม่ไง ตัวเพิ่งปรับมาใหม่ คือได้ทุกเลนน่ะ เอ้ยนายอนเล่นกูแล้ว เกมนี้จะต้องมีคนอยู่ นาคอสกูเริ่มหัวร้อนแล้วกูก็จะหัวร้อนตามแล้ว โคตรขยะเพื่อนเยสเคอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับอันนี้เพื่อนเพื่อนพูดนะ ผมไม่ได้พูดนะครับ วงการโซโล่มันเอากูอีกแล้ว ยอน offlane เจอใครเจอฉี่ด้วยซวยละนายยอนกูมันจะยืนยังไงวะละทั้งเพนทั้งโอ้โหผมก็เจอตัวแก้ทางเยอะซะด้วย เอาว่าไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ เอา นายยอน ฮัลโหล เอา อย่างนี้ก็ได้เหรอวะฮะผม off เอ้ยผมเลือก carry ไม่ใช่เหรอ หรือว่าผมเลือก offlane กูเริ่มงงไปหมดแล้ว ไม่ผมเลือก carry ผมจำได้ เอ้า นายยอนเล่นกูอีกแล้ว โอ้ยมันวินละปวดหัวเลยว่ะเจอทีมแบบเนี้ย มันมึนเกิน บางทีอะ กะจะเอาสจวนมาแก้ทางเอลสูกูไม่ได้แล้ว เมื่อนะครับวงการโซโล่ คือแบบมันทำตัวเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะแล้วไม่เลือกตัวสุดท้ายด้วยเอาดิ โหกูโดนกดแทนละ โวยละเพื่อนช่วยกูที ฉีมันไล่ตบกูแล้ว คนละครึ่งหลอดไป จริงๆ Stuart ยืน offlane แก้ได้นะครับ แต่มันไม่ใช่แบบ content ผมมันไม่ใช่ไงสวยเพื่อน คือผมจะเอามายืนกดเอลสูไว้ไม่ใช่แบบเอามาแบบนี้มึงเอามายอนมาเจอเอลสูมันก็แพ้มันสิครับ โอ้ย โอเคโบเคนแล้วกัน งงเลยกูอะ ใครที่เข้ามายังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอ50ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือทำอะไรไม่ได้ครับถ้าเจอพวกแบบนี้ ก็ต้องเล่นต่อไปนะครับก้มหน้าก้มตาเล่นไปนะครับ ยื้อให้ late อะ ยอนอะมันตัว late อยู่แล้ว คือผมเสียสละให้เพื่อนได้เว้ยเพราะผมคือคนดีไง เนี่ยครับผมก็จะทำแบบว่าคลิปสร้างภาพอะครับแบบว่าให้คนดูมองว่าผมเป็นคนดีครับ แต่จริงๆเนี่ย ผมก็เป็นคนดีนั่นแหละครับผมไม่จำเป็นต้องสร้างภาพนะ คือเพื่อนทำตัวไม่ดีเราก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวแบบไม่ดีแบบเขานะครับ น้องๆฟังพี่ไว้เลยนะต่อให้เราจะโดนแย่งหรือว่าอะไรอ่ะ ถ้ามันไม่จำเป็นอ่ะอย่าโยน เดี๋ยวดาวมึงจะหายฟรี โอ้โหเพื่อนโดนว่ะ แตกหนึ่ง เดินมาลัดคมๆ แต่เมื่อกี้ผมถือว่าตัดสินใจได้ดีเพราะว่าผม เดินขึ้นมาช่วยเพื่อนนะว่าผมมองใน minimap ด้วยนะครับเมื่อกี้ เวลาเล่นเนี่ยพยายามมอง map ด้วยนะครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยมันไม่มี skill mobility นะครับเอามายืน offlane เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างเสียเปรียบไอ้พวกฉีพวกที่เป็น fighter assassin นะครับมันจะแพ้อยู่แล้ว มันจะเดินเลนช้านะครับแล้วตัวเราเป็น carry ไง ดูเกมนี้ผมเจอตัวแก้เยอะเลยอ่ะ <laughs> กะจะเอาตัวมาแก้เขาไอ้เหี้ยโดนเขาแก้คืน เป็น spear แล้วกันนะครับ ได้เลือดด้วยได้ลด cooldown โบเคนผมน่าจะไม่ได้ยืนยิงว่ะดูทรงแล้ว ulti เข้าหัวไป เรียบร้อย เฮ้ยบักผีปอบมันมาถอยก้อนถอยก้อนโอ้โหโคตรแรงอ่ะอะดิ อะดิ เท่าไหร่ตายซะ โหดีนะที่นาคอสมันมาไวอ่ะ โหนายอนกูไหวเปล่าวะ <laughs> มันโดนเอลสูกดยับเลยอ่ะยิ่งตัวมันแบบซูมโดนง่ายด้วยนะครับยอนน่ะ เฮ้ยเพื่อนๆถอยก่อนเลือดกูไม่มีละ จริงๆเราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับผมเลือดน้อยแต่ 100% โอ้ยยังกูต้องกลับละ <laughs> อเลเตอร์มาต้องกลับละ มีเลือดไง โทษทีว่ะพอดีมีเลือด คนจริงเขาไม่ต้องกลับบ้านนะครับแบบว่ารอเกิดบ่อยอย่างเดียวอะประมาณนั้นนะครับ อุ้ยสวยแล้ว โอ้โหแม่งกด skill 2ไม่ทัน โอ้โหมันจะมาผมอีกแล้ว โอ้โหทั้งเพนทั้งอเลเตอร์อ่ะกูไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่ไปกูถอยก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่ได้กลัวนะครับคือถ้าเราสู้เราก็ตายอ่ะ แค่นั้นเลยมันก็ไม่ต้องไปสู้นะครับเสียป้อมก็ยังดีกว่าเสียชีวิต เมื่อกี้เผลอๆถ้าผมเข้าไปสู้อ่ะเสียทั้งป้อมเสียทั้งชีวิตด้วยไม่คุ้มเลยอ่ะ ผมก็ต้องรอเล่นกับเพื่อนนะครับโจ๊กเกอร์มัน คือมันเจอตัวแก้ไงมันก็เลยเล่นยากเกมเนี้ยโอ้มันมาแล้ว มาเดตังจกเปล่า มึงกะกูมาผีปอบ มึงกะกูมารอดึงเข้าป้อม เลือดแม่งเด้งรัวๆเลยว่ะนาคอสแก้แค้นกูด้วยเพื่อน เอาหน่อยเฮ้ยจะตายโอ้โห แม่งลงมันทันได้ยังไงวะเมื่อกี้ ฟาร์มกันเลยฟาร์มยาว หาตังสู้ เมียเลเตอร์ไม่พอนะเจอลุยอีกโอ้หัวจะปวดเลยกู ผมแล้วเบื่อไอ้ skill ตันมันยังเลยว่ะเฮ้ยมันโดนจับแล้ว ตายหนึ่งตายเด จะวัดปะล่ะ ตายสองอือ โอ้แล้วดูนายอนกูไม่สนใจเพื่อนเลยนายอนกูไม่สนโลกเลยอะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เจอคนแบบนี้ก็ลำบากนิดนึงอะครับ แบบมันทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยนะแบบเรื่องตัวสุดท้ายอะ มันเดินมาทับเลนผมด้วย ยิงอะถ้าเขาบอกว่า เล่นจะเล่นยอนอะผมก็ปล่อยให้เล่นนะผมก็จะเลือกเป็น offlane แทนนะครับแต่เขาไม่ได้พูดไม่จา คือนายยอน <laughs> คือนายยอนเขาเลือกยอนมาเลยอะครับผมน่าจะอ่านชื่อเขาก่อนว่าชื่อเขาบอกอยู่ว่านายยอนแต่กูไม่คิดว่ามันจะเล่นยอนไงเฮ้ย เอลสูมันแม่นว่ะตัวเนี้ย โหก็จะมาสอนเล่นสจวตแก้ทางเอลสู ไม่ต้องสอนแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว อันนี้เป็นการกดแรงรอบ2นะครับผมของวันนี้เลยนะครับเจอเอ้ยผีปอบผีปอบ จังหวะที่มันอันติมาผมอันติสวนมันได้เปล่าวะผมยังไม่เคยกดเจอเพนเลยสจวตอะโอเคทอยกูมาแล้วมองเลยใครก็ได้ ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น ทารอนนะครับ เอาไว้ซอย ไม่ขึ้นทอยไม่ไหวจริงว่ะต้องทอยชิ้นที่2เนี่ย โดนเพนตุ้มเดียวผมตายอ่ะถ้าไม่ขึ้นทอยอ่ะ โอ้โหนายยอนกู ขนาดมันยืนคาป้อมมันก็ยังตายอ่ะก็คิดเอาละกัน ไม่เป็นไรนะยอนผมแก้แค้นให้น้าเอง หญิงมึงทำน้ากูเหรอทำน้ากูเหรอ นายยอนกูนอนตาย เฮ้ยแต่นายยอนเขารวยอยู่ 8,000 เชี่ยตังมันรวยกว่าผมอีกอะ แต่มันแบบเล่นไม่สนใจเพื่อนเลยมันก็ยืนเลนมันก็ยิงของมันไปอะแต่มันรวยได้ยังไงวะ เอ้ย สวยแล้ว
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น ดาบแดงแรงฤทธาเดช อุ้ยยกสวย เอลสูหัวแตกกูไม่ได้คิวอ่ะ โทษโทษพ่อยอนโทรมาบอกมันดามันทำ <laughs> มันก็แรงเกินเพื่อนบางทีอ่ะแต่ยอนมันงอนไม่แบกนะ <laughs> อย่าชิป อันนี้เราไม่ต้องพูดนะเพื่อนพูดแทนให้ละ กูระเบิดลูอี้จังเลยว่ะ ห้าวเหรอห้าวเหรอจ๊ะ ห้าวเหรอจ๊ะผีปอบผีปอบหัวแตก ยอนมาหน่อยยอนโอ้โหยอนกู ไอ้เหี้ยมันยืนเลนแบบมันยืนเลนไม่สนใจอะไรเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนโดนเพื่อนโดน ต้องช่วยเพื่อนครับผม แต่ดูยอนนะยอนนะยอนกูไปแล้วนะยอนกู ระวังด้วยนะนะยอน จริงๆนะยอนควรมานะเนี่ยดันเอาเราอาจจะได้กลางได้เลยนะครับ อุ้ยโอ้โหเพื่อนมันฟิกยกว่ะ ผมมองไม่เห็นโทษทีเพื่อน อุ้ย สวยละ โอ้นายยอน นายยอนไม่มาช่วยหน่อยอะครับ นายยอนกูโคตรรวยเยี่ยมายิงช่วยก็ได้นะครับนายยอน โอ้โห เชี่ยนายยอนเกือบลัดได้ นิดเดียวครับนายยอน หมอละเกมนี้ late game นายยอนมันแบกได้ชัวร์ เลเตอร์จับแล้วเข้าดีรออะไรอะพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วจ้า ยิงยิง เอาเลยเพื่อนกูทำให้หมดแล้วกูรับ skill ให้แล้วสวย สวยนะคอส แม่งลงหลุมทันเลย ผมต้องรอจังหวะเข้าดีๆว่ะจะเข้ามั่วซั่วไม่ได้แบบลูอี้มันยืนกันเอลสู่โคตรดีอ่ะแม่ง skill มัน stun ด้วยไง โอ้โห โคตรแรงอ่ะ ฉี่เข้าฉี่เข้าหลัง สวยแล้ว สวยนะยอนนะยอนยิงเลยนะยอน เป็นไงอย่าให้นายอนกูเกิดนะ อุ้ยนายอน flicker โอ้โห เฮ้ยเอาเฮ้ยไม่ได้ตายเหรอวะ เออสักทีเถอะ โอ้เมื่อกี้ถ้าผมได้ดาบแดงเอลสูมันตายแล้ว คือ damage มันขาดนิดเดียวอะครับ โอ้แต่คลิปดัน <laughs> โอ้โห ไอคลิปหัวม่วงตีโคตรแรงเลยอะ บอกเลยว่าเกมนี้โคตรตึง แต่เรามีนายอนไง late game ชิวๆอยู่แล้ว แต่ขอแค่มันมายิงช่วยอะ เกมนี้ผมก็เล่นยากครับ เกาะกงเกาะเกิดไม่ต้องขึ้นละมอร์นิ่งตาเลยไหนวะ นี่ไง มอร์นิ่งตาเลยเกาะเกิดขึ้นมาทำไมไร้สาระ คือรุ่นใหญ่ก็ไม่ค่อยจะออกเกาะเกิดนะครับก็จะออกของ damage ไปเลยนะ สวย สวยพี่สวย เอาว่ะทีมผมเริ่มมาว่ะ เจอนายอนกูแน่ ไล่เลยไล่เลยไล่เลย ยิงยิงอย่าให้มันลงหลุม โอ้โห แล้วเบื่อลูอี้จังเลยว่ะตัวอะไรไม่มาคัดมันได้บ้างวะ ไอ้หมดก็ต้องรอให้ลัมเบอร์มันกด รอทุบอะครับทุบแล้วไถมันออกจากวงอะ โอ้นายอนกูแยกไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับเรามีของแล้วกูไม่ง้อก็ได้นายอนอะ ดูดิ เฮียนายอนกูแยกดันเลนเป็น off lane เลยเฮีย โอ้นายอนกูโดนปิดแล้วนายอนโอ้โหนายอนกูห้าวเกิน ทำนายอนกูเหรอ โอ้โห คีบหมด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  กูเริ่มเหนื่อยแล้วนะ กลับบ้านแป๊บ โอ้ยกสวย โป้งเรียบร้อยจรวดเข้าหัวหัวแตก เริ่มแรงแล้วตอนนี้เราคือไม่ใช่เริ่มแรงแล้วโคตรแรงนะครับ บอกเลยว่าให้ผมได้ยิงฟรีอ่ะผมไม่ต้องง้อไอยอนก็ได้เกมเนี้ย เฮ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เพื่อนมันรออยู่มันรอรัดอยู่แมวเปิดไม่ดีเปิดไม่ดี ให้ยอนมายิงช่วยครับ ดูดิไอ้เหี้ยยอนผมมันจะมันคือมันเห็นเพื่อนจะเอาแต่มันก็ไม่มานะมันจะไปตีฟ้าเพื่ออะไรวะ โอ้นายยอนกู ไม่เป็นไรกูจะไม่ง้อมึงก็ได้ไอ้สัตว์ เอาเลยเพื่อนตีเลย กูค้ำอยู่กูค้ำอยู่ หยิบกลางเข้า สวยแล้ว โอ้ คือมันไม่สนใจเลยมันสนใจแค่เลนตัวเองอะโดยที่มันไปแล้ว นายยอน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะนายยอน มันขึ้นไปหมดแล้วนายยอน ฝันดีเถิดเพื่อน มาเด เอาเด มาโหมันเสียสละเพื่อป้อมเลยว่ะ แต่เราโดนไป3ทางแล้ว ป้องจรวดเข้าหัวแตก แล้วยังไงนายยอนจะจบบ้านหรืออย่างไร นายยอนยังไงจังหวะนี้จะต้องมองอยู่ฉี่นะมันเจอฉี่นะนายยอนยังไงเหลี่ยมใครจะดีกว่านายยอนผลักเฮ้ย เชี่ยนายยอนกูมาว่ะ solo queue เมื่อกี้ผมมองแค่ map นะครับผมมองใน map นะเมื่อกี้ โอ้โห ชนะได้ยังไงครับเนี่ยเป็นไงผมบอกแล้วนะยอนเกิดยังไงก็ชนะไหวชิว เป็นดาวที่โคตรเหนื่อยโคตรลำบาก นายยอน <laughs> นายยอนกูรายงานก่อนเลยไหนวะปุ่มรายงานอยู่ไหนวะ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เด็กๆและเยาวชน การเลือกตำแหน่ง ฝากด้วย GM ลบสัก100 แต้มอ่ะได้ไหม โอ้เขาน่าจะเป็นเมนยอนด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ก็ ไม่ควรทำแบบนี้นะครับเพราะว่า คือควรบอกเพื่อนก่อนนะไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะเล่นก็คือจะเล่นเลยอ่ะแล้วมาทับเลนเพื่อนโดยที่แบบไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะคือทีมเราอ่ะมันขาด offlane ใช่ไหมครับถ้าเขาจะเลือกยอนมา offlane ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมไม่ได้ซีเรียสในเรื่อง rank อะไรอยู่แล้วนะครับแต่มันเอามาทับเลนผมไงผมก็จะเอา Stuart มายืนชนกับเอลสุ ถ้าเจอพวกแบบนี้ก็ทำใจอะครับ ก็มันขาด offlane ผมก็ต้องเป็นผู้เสียสละนะต้องไปยืน offlane แทนมันอีกนะครับแต่เกมนี้โชคดีที่ชนะนะมันอาจจะไม่ได้ ชนะแบบนี้บ่อยๆนะครับคือถ้าเลือกตัวแบบนี้โอกาสที่จะชนะเนี่ยประมาณ 10% นะครับเราอาจจะไม่ได้โชคดีแล้วก็ชนะแบบนี้บ่อยๆนะครับก็อยากฝากน้องๆทุกคนไว้ด้วยนะครับอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง นะครับผมคลิปนี้คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยก็ดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน